สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะนุชก็จะมาปล่อยโชค9ชั้นไซส์กระถาง8นิ้วนะคะ ก็จะมีต้นแรกนะคะ ต้นนี้นะคะ ขอบใบเขาจะเป็นเหมือนบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ และ ใบใหม่กำลังแทงมานะคะ น้องอยู่ในกระถาง8นิ้วนะคะ 1,900 ไม่ปล่อยค่ะ วันนี้ให้เพียง 1,500 เท่านั้นนะคะ ขอบใบเขาจะ ติด เป็นโทนสีม่วงๆนะคะ ค่าจะส่งนะคะกระถางละ100บาทค่ะ อันนี้คือกระถางแรกนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ สามารถแจ้งนุชได้เลย 0644787995 นะคะ หรือจะส่งให้นุชทางไลน์ค่ะ NUT240825 ค่ะ อันนี้กระถางที่1ให้ที่ 1,500 ค่ะ เป็นลูกผสมนะคะ สีดีมากเลยนะคะ สี ต้นนี้เขาจะเป็นไม้หน่อนะคะ เพราะฉะนั้นเลยคือเขาจะได้สีมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ ตั้งแต่แรกเลย ก็คือเข้ามาดีมากนะคะ เปิดด่างเปิดสีมาดีมากเลยนะคะ ต้นนี้นุชให้ที่ 1,500 นะคะ ลูกผสม ขอบใบจะคล้ายๆกับบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ซึ่งสวยมากเลยนะคะ ต่อไปต้นที่2ค่ะ ต้นนี้จะเป็นด่างชมพูนะคะ ด่างชมพู อันนี้ก็เป็นไม้หน่อเหมือนกันค่ะ แล้วก็สีก็เข้ามาดีนะคะ และนะคะ ต้นใหม่นะคะกำลังแทงมาอีก1ต้นนะคะ อันนี้เป็นต้นใหม่นะคะ ต้นใหม่ค่ะ แทงมาอีก1ต้น อันนี้คุ้มเลยนะคะ ได้ไปถึง2ต้นเลยนะคะ อันนี้ก็ 1,900 ไม่ขายนะคะ วันนี้ให้เพียง 1,500 เท่านั้นนะคะ ได้ไป2ถึง2ต้นนะคะ คือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ได้ถึง2ต้นเลย แล้วก็สีดีนะคะ นุชบอกเลยว่า ต้นนี้นะคะ ด่างชมพูอันนี้สวยมากนะคะ สวยจริงๆค่ะ สวยมากเลยต้นนี้นะคะ ก็คือสีเขาจะติดมาดีตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้คุ้มมากค่ะ 1,500 นะคะ และต่อไปค่ะ ต้นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็น ลูกผสมค่ะ ลูกผสมด่างชมพูเหมือนกันนะคะ แต่ต้นนี้จะใหญ่หน่อยนะคะ อยู่ในกระถาง8นิ้วเหมือนกัน และนี่นะคะ ใบใหม่ค่ะ ใบใหม่เปิดมาแล้วนะคะ นี่ก้านชมพูเลยนะคะ ชมพูลงก้านแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ให้ที่ 2,000 นะคะ ต้นนี้ใหญ่ค่ะ ต้นนี้ใหญ่แล้วก็สีดีนะคะ สีบอกได้เลยค่ะว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ มาสวยอย่างแน่นอนนะคะ เปิดด่างมาดีมากค่ะท่านผู้ชม เปิดด่างมาดีมากนะคะ เปิดด่างเปิดสีมาดีมากนะคะ ท่านผู้ชม เปิดด่างเปิดสีดี ต้นนี้ให้ที่ 2,000 ค่ะ ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ และต้นนี้นะคะ เป็นลูกผสมทับทิมนะคะ เป็นไม้หน่อลูกผสมทับทิมค่ะ ก็ เหมือนทรงใบเขาจะแปลกๆหน่อยนะคะ ใบนี้เขาจะติดสีมาแล้วนะคะ แต่ใบนี้เขาจะเปิดด่างมานะคะ ใบนี้ก็จะมีตำหนิขอคนที่รับได้นะคะ ใบถึงจะมีตำหนิแบบนี้นะคะ แต่ว่านุชจะไม่ตัดทิ้งนะคะ ก็คือ1ใบเขาก็จะ ให้ดอกได้1ดอกนะคะ หรือว่าเขาจะแทงเป็นต้นใหม่มาอีกได้ถึง1ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะเก็บไว้นะคะ เราก็จะไม่เอาออกนะคะ แล้วก็ ระบบรากก็คือ รากนะคะ แทงมาอีกแล้วนะคะ ที่เห็นเป็น ขาวๆนี้นะคะ คือแข็งแรงนะคะ ระบบรากก็แทงมานะคะ วันนี้เปิดให้ราคาเบาๆค่ะ ลูกผสมทับทิมนะคะ ถ้าใครอยากเก็บนะคะ เปิดสีมานิดหน่อยค่ะ เป็นสีชมพูต้นนี้ให้ที่999นะคะ ต้นนี้ให้ที่999เท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจกระถางไหนนะคะ สามารถ โทรหานุชได้เลยค่ะ 0644787995 นะคะ หรือจะส่งให้นุชทางไลน์ค่ะ NUT240825 ค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ